บิงซูบ้าอะไรเค็มปี๋เลย
เป็นร้านชานมแบบเค็มเจ้าแรกในไทย
ที่เด็กเกษตรบางเขนอวยกันหนักมาก
รีวิวร้านเกลือ Tea and บิงซูแบบไม่อวย
มันโคตรแปลกเลยเพราะเป็นชานมแบบเค็มเว้ย
จะมีระดับความเค็มให้เลือกตามใจ
ที่สั่งมาอันแรกเนี่ยจะเป็นบิงซู
เหมือนความเค็มเนี่ยมันจะเข้าไปในเนื้อของนมเลย
เวลากินไปคำแรกเนี่ยจะงงๆหน่อยคำที่สองบอกเลยว่ามึงหยุดไม่ได้แน่นอน เกล็ดน้ำแข็งมีความเนียนละเอียดมาก on top ด้วยครีมชีสแบบแน่นๆ บอกเลยอันนี้โคตรอร่อยแบบมันเข้มข้นมันนัว ไม่ได้หวานเกินไปแล้วรสชาติเค็มๆเนี่ยมันจะกลมอยู่ในลิ้น คือแบบฟาดเรียบไม่เหลือเลยอ่ะในส่วนของชานมที่ร้านเนี่ยจะมี สาม แบบ ชาอูหลง ชามะลิ ชาอัสสัมแต่ที่งงเนี่ยคือรสชาติมันเค็มๆ กินไปแล้วเป็นรสชาติชานมตามปกติ แต่จะมีความเค็มนัวๆมาตัดทำให้รสชาติมันเข้มข้นขึ้นมาก มึงมันโคตรดีอร่อยแบบว้าวมาก ถ้าใครอยากกินแบบปกติเขาก็มีพวกชาใส่เหมือนกันนะ อันเนี้ยไม่ได้ใส่เค็ม ชาองุ่นก็จะมีความหอมหวาน ร้านนี้ทำถึงจริงว่ะ
มึงมันเป็นชานมที่โคตรอร่อยแบบกูไม่ได้อวย ร้านนี้กูให้สิบเต็มสิบเลยไปลองได้
เปิดโลกในการกินชานมสุดๆ กล้าพูดเลยว่าไม่เคยมีใครกินแบบนี้แน่นอน ลองสั่งในแอป Delivery ได้มีขายอยู่ ร้านชื่อเกลืออยู่ตรงข้ามมอเกษตรบางเขนนะไปลอง